สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้คาบนี้นะคะครูจิ๊บจะพานักเรียนนะคะ มารู้จักกับรุ้งกินน้ำนะคะ นักเรียนรู้จักรุ้งกินน้ำกันไหมลูก เคยเจอไหมคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราค่อนข้างพบเจอกันบ่อยใช่ไหมลูก กับรุ้งกินน้ำนะคะ วันนี้ก็เลย พานักเรียนทุกคนนะคะ มารู้จักกับรุ้งกินน้ำเมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว ไปดูที่สไลด์กันเลยค่ะลูกนะคะ รุ้งกินน้ำนะคะคำว่ารุ้งกินน้ำนะคะลูกในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่า rainbow นะซึ่งมาจากคำย่อย2คำก็คือคำว่า rain กับคำว่า bow ซึ่งคำว่า bow ในที่นี้นะคะ สื่อถึงโค้งนะคะ คำแล้วก็คำว่า rainbow ในที่นี้นะคะ ก็จะหมายถึงโค้งที่เกิดขึ้นเมื่อมีฝน อย่างไรก็ตามเราต่างก็ทราบกันดีว่าเราจะเห็นรุ้งกินน้ำได้นั้นไม่ใช่เนื่องมาจากฝนหรือว่าละอองน้ำเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องมีแสงอาทิตย์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การเกิดรุ้งกินน้ำนะคะ รุ้งกินน้ำนะคะ มีสีสันต่างๆ เกิดจากปรากฏการณ์ระหว่างแสงกับหยดน้ำที่ล่องลอยปะปนอยู่ในอากาศนะคะ เมื่อแสงอาทิตย์นะคะ กระทบกับผิวของหยดน้ำนะคะ ก็จะเกิดการหักเหของแสงแยกออกเป็นสีสันต่างๆ โดยที่แสงเหล่านี้นะคะ จะสะท้อนผิวด้านในของหยดน้ำหักเหอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสะท้อนออกมา ส่วนมากนะคะ แสงจะสะท้อนเป็นตัวรุ้งตัวเดียว แต่ในบางครั้งนะคะ แสงก็จะสะท้อนถึง2ครั้งนะคะ ก็เท่ากับว่าเรานะคะจะเห็นรุ้งนะคะ กินน้ำทีเดียวพร้อมกัน2ตัวเลยนะคะ ปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำนะคะ รุ้งกินน้ำนะคะ สามารถเกิดขึ้นได้5วิธีด้วยกัน 1. หลังฝนตกแล้วก็มีแดดออก อันนี้เราจะเห็นรุ้งกินน้ำนะคะลูก 2. ถ้าเกิดรุ้งกินน้ำบนท้องฟ้า รุ้งกินน้ำจะอยู่ด้านตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ และอยู่ด้านเดียวกับละอองน้ำนะคะ ดังนั้นเวลาจะมองหารุ้งกินน้ำให้นักเรียนนะคะ ยืนหันหลังให้กับดวงอาทิตย์เสมอ นักเรียนก็จะสามารถเห็นรุ้งกินน้ำได้นะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราสามารถ ทดลองได้ด้วยตนเองโดยการที่เรานะคะนำสาย แป๊บฉีดน้ำนะคะลูกนะคะ ฉีดพร่อนขึ้นไปในอากาศนะคะ โดยที่เรายืนหันหลังให้ดวงอาทิตย์นะคะ จากนั้นเราก็ฉีดละอองน้ำขึ้นไปในอากาศนะคะ เราก็จะเห็นรุ้งกินน้ำนะคะ รุ้งกินน้ำนะคะมี7สีด้วยกันนะคะ คือสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะคะ ไล่เรียงตั้งแต่สีม่วงจนกระทั่งสีแดง รุ้งกินน้ำนะคะ เกิดจากแสงอาทิตย์นะคะ ที่มีสีครบเต็มสเปกตรัมเลยนะคะ โค้งรุ้งกินน้ำนะคะ จะมีขนาดใหญ่เมื่อดวงอาทิตย์นั้นอยู่ใกล้กับเส้นขอบฟ้า เช่นในเวลาตอนเช้า ในเวลาตอนเย็น โดยปกตินะคะ รุ้งกินน้ำไม่สามารถเกิดเต็มวงได้ เนื่องจากว่ามีพื้นดินนะคะ มาบดบังเอาไว้ 3. แสงเกิดจากการหักเหเนื่องจากมีการเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่มีความหนาแน่นแตกต่างกัน ความหนาแน่นแตกต่างกันในที่นี้ก็คือว่าแสงนะคะเดินทางจากอากาศสู่น้ำ โดยแสงนะคะสีน้ำเงินนะคะจะหักเหมากกว่าแสงสีแดงนะคะ 4. แสงนะคะเกิดการสะท้อนภายในหยดน้ำเนื่องจากผิวภายในของหยดน้ำนะคะมีความโค้งนะคะและผิวก็จะคล้ายกับกระจกนะคะเขาบอกว่า หยดน้ำนะคะมีคุณสมบัติเหมือนกับแท่งปริซึมนั่นก็คือการแยกแสงขาวออกเป็นแถบสีของสเปกตรัมนะคะ 5. แสงเกิดจากการหักเหจากภายในหยดน้ำสู่อากาศอีกหนึ่งครั้ง รุ้งกินน้ำนะคะลูกเราสามารถจำแนกได้เป็น2ชนิดด้วยกัน 1. รุ้งกินน้ำประถมภูมิเกิดจากแสงนะคะตกกระทบหยดน้ำทางขอบบนเกิดการหักเห2ครั้งแต่สะท้อนกลับหมดเพียง1ครั้งโดยการเห็นเป็นสีต่างๆมีสีแดงอยู่ด้านบนสุดแล้วก็มีสีม่วงอยู่ล่างสุดนะคะจะเกิดเป็นรุ้งตัวล่างนะคะซึ่งสี จะเข้มกว่าสีตัวล่างนะคะ ต่อไปนะคะ2รุ้งทุติยภูมินะคะเกิดจาก แสงตกกระทบหยดน้ำทางขอบล่างเกิดการหักเห2ครั้งแล้วก็สะท้อนกลับหมดทั้ง2ครั้งเลยโดยเราจะเห็นเป็นสีต่างๆโดยจะมีสีม่วงอยู่บนสุดนะคะแล้วก็สีแดงอยู่ล่างสุดนะคะจะเกิดเป็นรุ้งตัวบน คราวนี้นะคะถึงเวลาที่คุณครูจะให้นักเรียนนะคะหยิบสมุดขึ้นมานะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะเมื่อนักเรียนเขียนวันที่เสร็จแล้วก็ลอกคำสั่งของคุณครูไปนะคะนี่คือโจทย์ของคุณครูมีอยู่ว่าให้นักเรียนวาดรูปรุ้งกินน้ำและอธิบายปรากฏการณ์การเกิดรุ้งกินน้ำนะคะลูกอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะนี่คือสีของรุ้งกินน้ำทั้ง7สีนะคะ และนี่คือคำอธิบายของคุณครูนะคะนี่คือตัวอย่างนะลูกนะรุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากแสงเมื่อผ่านตัวกลางต่างชนิดกันจะทำให้เกิดการหักเหของแสงและสะท้อนกลับหมดของแสงซึ่งทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สวยงามก็คือที่เราเรียกกันว่ารุ้งกินน้ำรวมทั้งนะคะการมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีต่างๆอีกด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูสำหรับวันนี้นะคะลูกวิทยาศาสตร์ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหลังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ